ครับคุณผู้ชมนะครับ โอ้ทางมาลำบากมากเลยฮะ นี่นะครับ มาถึง พี่นางนะครับ พี่เนง ตามตัวเลขพี่นางพี่เนงนะครับ ตามที่ ปู่คำแสนท่านฝันว่าเลขอยู่กับพี่นางด้วยนะครับ คุณผู้ชม อ๋อมาถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็ ดูทางนะครับ รถเก๋งเรามาไม่ได้เก๋งนะที่จอดอยู่นู่นนะครับนะรถเก๋งที่จอดอยู่มาไม่ได้นะครับ เพราะตรงนี้มันต่ำนะทีมงานเรามาเยอะนะครับวันนี้ ครับ โอ้ย รอไม่ได้แล้วเหนื่อย โอ้เหนื่อยเหนื่อย ไอ้ต้องรีบไปให้ทัน ให้ถึง เนี่ย ครับก็จะพาคุณผู้ชมมาตามตัวเลขนะครับ ความฝันของ ปู่คำแสน ปู่คำแสนฝันเห็นพี่นางกับพี่เนง นะครับอ่ะนี่นะฮะกระท่อม ที่พัก อ่ะ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งพี่แนงพี่นาง อู้
โอ้
15 17ยังไม่ออก
ไม่ออกสักที
ไม่ออกสักทีงวดนี้บ่
งวดนี้แหละ
เอามาทำไมมาพร้อมกันเหมือนกันนั่นหมายกันเลย
เหมือนนัดกันเลยเนาะ
ก็ไม่รู้นั่งขายลอตเตอรี่อยู่ดูเวลาก็วันนั้น ดูไว้ว่า4 โมงก็เลยมาก็มาเจอกันพอดี
เจอกันพอดีเลย
จ้ะ
โอ้โหนะ
เหมือนนัดกันเลยเนาะ
เหมือนนัดกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นาง
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แนงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้าโอ้หายหน้าหายตาเลยเนาะ
นางสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
เฮงเฮง
เฮงเฮงรวยๆ
ค่ะ
ไม่ได้มา
ปู่คำแสนฝันเห็นด้วยเด้อ
งานแม่ก็ไม่ได้มาติด
จ้า ไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆช่วยก็ดีแล้ว
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านบนเนาะ
เดี๋ยว จุดธูปตรงนี้ก่อนเนาะบอกตายาย
เอาจุดทูบด้วยนี่บ่
ทูบบอกก่อนบอกตายายก่อน
จ้ะบอก
อ๋อจ้ะ
ใช่ไหมครับ
ตายายก่อนค่ะพูดออกไปขอให้เป็นเลขถูกขอให้คนดูเขาก็ซื้อให้ถูกให้รวยๆกันทุกคนเนาะ เฮงๆจ้ะ ไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันจะออกแต่เลขที่พูดไปแล้วก็ขอให้เป็นเลขถูก
เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนทีนึงเนาะ
จ้ะ ขึ้นไปด้านบน ก็ส่วนมากก็จะบอกตายายตรงนี้แล้วก็
ทุกครั้ง
ทักทุกครั้งเพราะตายายตรงนี้เคยฝันเจอ คือได้นั่งเห็นท่านตลอดนะ ก็
อ๋อ
คือทำอะไรเราก็ต้องบอกเขาทุกครั้ง
ครับตายายที่มาที่นี่ก็คือตายายก่อนเนาะ
จ้ะตายาย
ตายาย
ต้องบอกตายายแล้วก็ต้องขึ้นไปจุดบอกปู่ข้างบน
อ่ะเราไปข้างบนกันครับ
ค่ะ
สำหรับพี่นางนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ปู่บอกว่าเลขอยู่นี่
เดี๋ยวอยู่นี่
นะตามเลขนะปู่คำแสนบอกว่าเลขอยู่นี่นะครับ
ปู่นี่นะ
เราก็ตามมานะครับผม ครับคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยว
เลขปู่ก็ถูกแล้ว
แต่ว่าจะฝันยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
เดี๋ยวเราว่าไม่อยู่นะไอ้นางเดี๋ยว
เข้ามาวันที่1 ก็ว่าจะออกให้มันได้วันที่4ให้ได้3 วัน
ครับ
แต่ทีนี้วันนั้นวันที่ครูก็เข้ามากันน่ะ
ครับ
อยู่ๆก็ฉุกละหุกมี ป้าที่เขาให้ขายลอตเตอรี่นะพอดีเลขเขาลูกเขาไม่ได้ขายเขาก็โทรมาเลยพอครูออกไปเขาก็โทรมา เขาบอกว่านะให้ไปเอาเลขขาย ก็เลยต้องได้ออกจากวันนั้นวันที่2
อ๋อ
แล้วปู่ก็ฝันเห็นวันที่2
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเลยไม่ได้ถึง3 วัน ได้แค่2 วันออกวันที่2
ออกวันที่2
ค่ะ ก็เลยว่าเลขที่ปู่คำแสนเขียนว่า12แล้วปู่ก็บอกว่าฝันเห็นวันที่2
โอ
มัน
้
<laughs> ก็เลยบอกว่าเลขปู่น่ะถูกแล้ว
อ๋อ
12ในซองเลยเปิดวันที่ 12เลยนะเนี่ย
ในซอง วันที่ 2
จ้าก็ออกวันที่2ไง
ปู่บอกว่าเลขอยู่กับพี่นางเด้อเลขอยู่กับไอ้นางนั่นเลย
ไอ้นาง
พี่นาง
ปู่คำแสนบอกแล้วคราวนี้ปู่ก็เขียนในซองว่า12คือวันที่เปิดซองวันที่
12
จ้าแล้วมันก็มาตรงกันกับเลขทางนี้ออกจากสมาธิพอดี
12 แต่ข้างในยังไม่รู้แต่ข้างในที่อยู่ในซองของปู่เนี่ยยังไม่รู้จะรู้วันที่ 12ทีเดียวจะมาตรงกับพี่นางไหมงวดนี้
ไม่รู้เลยว่าตัวไหน ไม่รู้จริงๆนะครับผม เลขอยู่ในซองยังไม่รู้เลย
ก็ จุดธูปกันไหมหรือว่าให้ <laughs> พูดเลย
จุดธูปก่อนครับผมจุดธูปบอกให้
จุดธูปบอกก่อน
จุดธูปบอกทุกที่เลย
เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดอยู่
อ๋อมีช็อตเด็ดด้วยยังไม่ปล่อย
ช็อตเด็ด มีช็อตเด็ด
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ขอจุดธูปก่อนเนาะ
จ้าจ้า
ครับจุดธูปบอกก่อน
มันแปลกมากเลย
เราผมแปลกให้ฟังเนาะ
ถ้าออก เข้าปฏิบัติแล้วออกวันทำไมถึงออกเร็วนะพี่แนงอ่ะเดี๋ยว
ก็พอดีเจ้าของลอตเตอรี่เขาโทรมาให้ไปเอาลอตเตอรี่กระทันหัน
เอาลอตเตอรี่ครับ
ครับพอดีลูกสาวเขาไม่ได้ขายก็เขาให้ลอตเตอรี่มาใบก็เลยต้องออกจากสมาธิไปเอาเลขมาขาย เพราะว่าตัวเองก็นึกอยู่ในใจอยู่ว่าโอ้อยากได้เลขรอบแรกมาขาย
ครับ
เขาให้เลขก็เลยต้อง ก็จุดธูปบอกปู่ที่นี่บอกว่าจะเข้าอยู่3 วันก็ไม่ได้ก็ขอออกจากสมาธิก่อนไปเอาเลขมาขาย ก็ออกวันที่
วันที่ 2
2 เนาะออกวันที่2
แสดงว่า
ก็
ที่บอกว่าออกวันที่4นั่นไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่ครับ
ก็เลยเป็นกลายเป็นเลข12
ครับเลข12
ออกเข้าวันที่1ออกวันที่2
ครับก็เลยชอบเลขก็ชอบเลขออกสมาธินี่แหละเลขก็เลข12แล้วก็ชอบเลขอายุเขาเลขอายุของแฟนแม่บ้านก็
เนี่ยเขียน
เลข ครับ เลขเขาก็ อะไรเนาะ
เลขเปิดหาเลยนะตรงไหนที่
ตรงนี้ไม่ว่างเนาะ
ตรงนี้ว่างก็เขียนเลยจ้ะ
นี่นะ ก็ชอบเลขก็เลขก็ออกวันที่
17
12นี่ก็จะเป็นเลขพศเขา21 เลขพศของครับ
โอปสพี่นาง อ๋อ
เขียนให้12 นะ
เขาว่าเลขอยู่พี่นางด้วย
ครับเป็นเลขพศเขาเลยแล้วก็ เขาก็43
อายุ43
ครับ ครับก็ อยู่ประมาณนั้นแหละ เลขก็ถ้าเลขผมชอบก็อยู่ ผมชอบอยู่ประมาณ ชอบอยู่ แล้วก็เลข ก็เลขไอ้ นี่เนาะเลขจุดธูปวันนั้นได้ จุดธูปวันนั้นก็ได้อยู่ จุดธูปวันนั้นได้70ถ้าไม่4เลข4กับเลข1เนาะเพราะว่ามันมีเลข4กับเลข1มองเห็นด้วยกัน
ครับจุดที่ไหนพี่แนงจุดวันนั่งสมาธิ
จุด ที่นี่เลย
นั่งสมาธิตอนนั้น
ครับก็จะเขียนนี่ ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเลข4ตัวเนาะ
ครับ
ก็ชอบอยู่ประมาณนี้แหละเลข
เอาพี่แนงลองโชว์นะฮะครับมา
ครับก็ชอบอยู่ตอนนี้ก็ชอบอยู่ประมาณนี้
โชว์เลย ประมาณนี้เนาะ
ครับก็เลขฝันตัวเองก็ยังไม่ได้เขียนเพราะว่า อันนี้ก็เลขนี้ก่อนเลขชอบอยู่ก่อน
ครับเลขชอบก็มี12ก็
ครับ
ตรงกับปู่คำแสนท่าน
ครับแล้วก็ 43แล้วก็
เปิดซอง
5579
579อ่ะ
ครับแล้วก็เลขที่จุดธูปวันนั้นก็ได้ เลข4กับเลข1มันมองเห็นเป็นเลขเดียวกันมองเห็นเลข4ก็ได้เลข1ก็ได้ก็เลยเขียนว่า704หรือ701อะไรเงี้ย ก็ให้ตัดเอา ก็เลขรวมๆ
ตับเอาเนาะ
ก็ วันมานั่งสมาธิวันเข้านั้นก็ ฝันว่านอนแหละนอนหลับก็ฝันว่าผู้หญิงสองคน เขาเดินมาแต่งตัวสวยผู้หญิงสวยแต่งตัว เดินก็เดินมาตรงนี้แล้วก็เขามองไปก็ว่าเขาหลับอยู่เขาพูดเขาว่าหลับอยู่หลับอยู่เขาก็เดินไปนู่นเลย ก็เห็น ก็นั่นเลขก็ยังไม่ได้ตีถ้าผมตีเลขผู้หญิงผมจะตีเป็นเลขนี้ตีเป็น อันนี้เลขข
ตี
องที่ว่าผมตีเป็นเลขผู้หญิงสองคน ผู้หญิงผมตีเป็น 3ครับแล้วก็
3
สองคนก็ตีเป็น 2ครับ
2 3
ก็ตีเป็น2 3เพราะว่าเลขผู้หญิง เขาผมนอนอยู่แล้วก็เขาเดินมา ถึงตรงนี้แหละตรงหน้าไก่ตรงนี้เขาก็บอกว่าเพราะว่าวันนั้นผมนอนอยู่หน้าไฟไอ้หลวงปู่เขาก็บอกว่าเขาหลับอยู่เขาก็เดินเดิน เบียงไปทางโน้นตรงแม่ธรณีแล้วก็ผมก็มองตามไปก็หายตรงนั้นก็วันที่ว่าเข้าสมาธิวันนั้นก็ฝันวันเดียววันนั้นก็ยังไม่ได้ฝันเลย อันนี้ก็ตีเป็นเลขนี้ก่อนตีเป็นเลขของ ที่ว่าจะชอบรวมๆก่อนวันนี้ ก็อันนี้ก็เลขของ วันออกสมาธิ12แล้วก็อายุแม่บ้านเขาก็43ก็ชอบอยู่5579คราวนี้เลขเป็นเลขจุดธูป ตัวนี้ ก็จะเป็นเลขจุดธูป นี่เลขรวมๆก่อน อันนี้
ครับ
ก็วันนี้ก็ฝันอยู่ครั้งเดียวนะก็ยังไม่ฝันก็ฝันอยู่ครั้งเดียวนั่นแหละฝันว่าผู้หญิงมันมาเข้ามาสองคนสวยผู้หญิงสวยแต่งชุดสวยแล้วก็เขาเดินมาสองคนก็เดินมาถึงหน้าไก่ตรงนี้แหละ เดินมาเพราะว่าวันนั้นผมเข้าสมาไอ้วันที่ว่ามาถือศีลอยู่แม่บ้านก็ไม่กล้านอนเขาเรียกมานอนผมก็นอนอยู่เฝ้าตรงหน้าเต็นท์ตรงกองไฟหลวงปู่กลางเต็นท์อยู่ตรงกองไฟข้างหน้าผมก็นอนอยู่นอนหลับแล้วล่ะดึกแล้วเพราะว่าตั้งสมาธิถึงเที่ยงคืนกว่าเพราะนั้นก็ จนแม่บ้านเขานอนหลับตื่นหนึ่งเขาก็เรียกมาผมก็มานอนที่มานอนได้พักหนึ่งนอนหลับแล้วก็ เห็นว่าผู้หญิงก็เดินมาจากข้างล่างก็เดินมาสองคนแต่งตัวสวยชุดสวยแล้วก็คนก็สวย สวยมากก็เดินมาถึงตรงนี้เขาก็เหมือนว่าเขาชะเง้อมองดูว่าแล้วก็เขาบอกว่าเขาหลับอยู่เขาก็เดินเบียงไปฝั่งนู้นเดินไปถึงแม่ธรณีตรงนั้นแล้วก็หาย นั่นก็ฝันแค่นั้นแหละวันนี้ยังไม่ฝันก็ตั้งแต่นั้นก็ยังไม่ฝันตั้งแต่ออกสมาธิก็ไปนอนบ้านคืนหนึ่งก็ มานอน ที่บ้านเช่าอีก2 คืนแล้วล่ะมานอนก็ยังไม่ฝัน
ความฝันพี่แนงก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะแคปหน้าจอไว้ดูเอาเด้อสำหรับคุณผู้ชมเนาะ
ครับ มันมาเชียร์ ทางเข้าประตูเข้า
พี่แนงนะครับวันนี้ก็หลังจากปฏิบัติธรรม น่าจะฝันดีแล้วนะครับตอนนี้ก็จุด ธูป สาธุ สาธุสาธุ พี่แนงก็จะไหว้หลายจุดเนาะ พี่แนงขอฝากไมค์ตรงนั้นนิดนึง เดี๋ยวเราตามพี่แนงนะครับ
ครับก็
นี่คือพระแม่
ตัวนี้แม่ธรณีครับ
ธรณีอ๋อสาธุสาธุ
ครับ แล้วก็กลับไปไหว้ หลายที่อยู่
เราตามมาดูกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูพี่แนง อันนี้คืออะไรพี่แนงเนี่ย
ตรงนี้ไหว้หลวงปู่จันทร์ครับ
โอ้ไหว้หลวงปู่จันทร์อ๋อ
ครับก็ฝันตอนนู้นก็หลวงปู่จันทร์ มาให้ตอนนั้นให้25ก็ จันทร์ผมก็ตีว่า7หลวงปู่จันทร์มาก็725ถ้างวดออก 725ก่อนนู้นก็ไม่ได้บอกไอ้
725 ครับ
FC ก็ เลยฝันเห็นหลวงปู่จันทร์2 ครั้ง ก็เลยเข้า2 ครั้ง
อ๋อตอนนี้หลวงปู่จันทร์
ครับปู่จันทร์
อันนี้คือไหว้หลวงปู่จันทร์นะตอนนี้เนาะ
ครับก็หลายที่อยู่ ก็ไหว้หน้าถ้ำตรงทางเข้าอันนี้ตรงหลวงปู่จันทร์ก็มาบอกว่าเขาจะมาเข้าพรรษาอยู่ตรงนี้ หลวงปู่จันทร์ ตามความฝันนั้นเขามาบอกแล้วก็มาไหว้
พี่แนงลองว่าดังๆเลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุหลวงปู่จันทร์ เขายูทูบเข้ามาทำเราขอหวยก่อนบทเรื่องหวยถูกเด้อสาธุสาธุ เบอร์ ของรัฐบาล
ขอรัฐบาลได้ยินนะพี่แนงว่าขอรัฐบาลหน่วยถูก
ครับ ก็หลายที่อยู่ไปไหว้สุดที่นู่น จุดเทียน ก็ไว้บอก เขาให้เขารับรู้
นี่แม่ตะเคียนนะไหม
ครับตรงนี้ จริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนเป็นไม้ตรงนี้ ก็จะเป็นไม้แล้วก็มาเป็นหินผมยังหักไปเผาครึ่งหนึ่งแต่ก่อนยังไม่รู้ ก็เขามาเขาฝันบอกว่าเขาชื่อแม่แก้ว
โอ้แม่แก้ว
ครับตรงนี้ตะเคียนแก้วก็เรียกตะเคียนแม่ตะเคียนแก้ว เขามาตามหาผัวเขามา แฟนเขา
ครับ
เขาขี่เรือสำเภามาแล้วก็ ในคำฝันว่า เรือล่ม ก็ลูกเขาก็อยู่ในถ้ำลูกที่ว่าเข้ามาในถ้ำแล้วก็วันนั้นเข้ามาในถ้ำแล้วก็ให้แม่บ้านเขาถ่ายรูปก็ติดเด็กยืนอยู่ข้างหลังผมเกาะตรงบาร์ข้างในก็
โอ้
ฝันว่าปู่ขาวเขาบอกว่า ตรงนี้เป็นแม่ตะเคียนเขาให้ลูกเขาไปอยู่ในถ้ำ ตรงนี้ ก็เขาบอกชื่อว่าชื่อแก้ว ตรงนี้ก็เรียกแต่แม่ตะเคียนแก้วตลอด ตรงนี้ ผู้หญิงมากับเรือสำเภาอาศัยเรือสำเภามา เขาจะมาตอนแรกน่ะ เรือจะล่มอยู่เขาแหลม แต่ไม่ล้มมาล้มอยู่ตรงนี้
อืมครับ
ก็ไหว้ตรงนี้ตลอดมาบอกเขา จริงๆตรงนี้แต่ก่อนยังเป็นไม้อยู่ครึ่งหนึ่ง ยังหักตรงนี้แหละหักไปตรงนี้จะเป็นท่อนไม้ข้างบนเนี่ย
ตอนนี้เป็นหินหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับตอนนี้เป็นหินหมดเลยเพราะว่าส่วนที่เป็นไม้หักไปเผาแล้ว
หักอ๋อ
ก็แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นไม้อยู่ครึ่งหนึ่งไม้จะอยู่ลักษณะนี้ยาวไปถึงนู่นไม้แต่มันมาเกาะอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้แต่ก่อนก็หักไปเผาสมัย มากรีดยางใหม่ๆให้ลูกเพราะว่าแต่ก่อนมันยุงมันเยอะก็มาหักไม้ตรงนี้แหละเพราะว่าไม้ตรงนี้มันใหญ่ไม้ใหญ่ก็หักไปทีนิดทีนิดเอาขวานมาผ่าทีนิดทีนิดก็ได้ไม้ไปเผาไอ้ไล่ยุงให้ลูกสมัยก่อนก็กรีดยางอะไรมา ทำอะไรก็ลูกจะมานั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ
ตรงนี้คือ
ตรงนี้เป็นทางออกถ้ำ ก็นี่แหละตรงนี้แหละปู่ขาวเขาอยู่ ข้างในนี่แหละที่เขามาบอกว่าตรงแม่ตะเคียนอยู่ มีผู้หญิงให้อยู่ตรงนั้นแล้วก็เขาเอาลูกเขาไปอยู่ข้างในนี่ ในความฝันนะ <laughs> อันนี้พูดถึงเรื่องในความฝัน ที่ว่าฝันเขามาบอก ก็จะจุดธูปตลอด จุดธูปบอกเขาตลอดก็มาไหว้ตลอด แต่ก่อน
ท่านเคยบอก
ครับบอก3ตัวเคยซื้อถูก3ตัวตรงๆก็มานั่งสมาธิตรงนี้แหละ
โอ้ ครับ
มานั่งแล้วก็ว่าปู่ขาวก็เดินมาแล้วก็เขามาตบไหล่ แล้วบอกหวยเขาก็เดินเข้าไป ในรูตรงนี้มันจะเป็นประตูตรงเนี้ย ก็ฝันตอนนั้นก็ซื้อแรกๆก็ถูกเลย3ตัวเลย อีก2ที่
ครับคุณผู้ชมเราตามพี่แนงไป ตอนนี้ก็เหลืออีก2ที่
ครับ
ทั้งหมดน่าจะ11ที่นะพี่
ครับก็ทั้งหมดก็
11
ทางนู้น2 3ยังไม่หมดยังเหลืออีกที่หนึ่งตรงไก่ยังไม่ได้ไหว้ตรงไก่
โอ
ที่หนึ่ง้ตรงไก่หลวงปู่แต่ตรงนั้นต้องไหว้ทีหลัง
ไว้ทีหลังอ๋อ
ครับก็เดินมานี้แล้วก็ไหว้ตรงนี้เลย
ครับ
ลงจุดเทียนติดหรอก
จะใช้ธูปเทียนเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็ท่านใดที่จะ ช่วยธูปเทียนนี่ก็สามารถเดี๋ยวเอสเอามาถวายก็ได้เด้อนะครับ บูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ ช่วยบูชาจุดธูปเทียนนะครับ จุดแสงสว่างทางปัญญา นะครับแล้วก็ธูปด้วยเทียนด้วย ธูปนี่จุดกี่ดอกครับ
ปกติก็แล้วแต่อันนี้
จับเอา
จับเอาแต่ส่วนมากผมจะไหว้5ดอก
5 ดอกอ๋อครับ5
ครับ
ดอกก็
แต่ส่วนมากก็จะไหว้5ดอกลมมาแล้ว
ครับถ้าเยอะกว่านั้นก็
ครับ ก็บางทีบางครั้งก็จับมาได้เท่าไหร่ก็จุดเลย
อ๋อบางทีแค่ 5 ดอก
แต่วันนี้ จุด5แล้วก็จุด5หมดเลย แต่บางวันก็มาแล้วก็ ไม่ได้นับจับจุดจุดจุดเลยก็ไม่นับเลยทุกที่ก็ไม่นับเลย
ไม่เลยทุกที่เลยอ๋อ
ครับก็วันนี้ก็นับ5ก็5ให้มันเหมือนกัน ก็จะจุดไหว้หมด ที่ ก็ยังเหลือตรงไก่หลวงปู่สวงแล้วก็หน้าถ้ำ ตรงนี้ก็ฝัน ตรงนี้ตอนมากรีดยางปีแรกๆเลย ฝันว่า เขาให้มาเอาสมบัติตรงนี้แหละ ให้มาเอาทอง
ครับ
ให้เอาทรัพย์สินตรงนี้แล้ว ไม่เอาเดินมาก็เจอเขากองไว้ตรงนี้แหละเต็ม มี ทองมีแหวนมีสร้อย มีกำไลมีอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้ ก็มีเข็มขัดทองอะไรก็เขาบอกว่าให้เอาก็ไม่เอาบอกว่าผมไม่เอาหรอกผมมีเงินแล้วมีเงินใช้แล้วผมไม่เอาบอกอันนี้เป็นของมึงหมดเลยแต่เขาพูดเป็นภาษาเขมร เขาพูดก็ผมว่าไม่เอาผมไม่เอา
ครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่เอาก็เอาเข้าไปในถ้ำให้เขาคืนก็ตอนนี้ก็ยังเป็นรูหินเข้าไปข้างในก็เลยผมเอาหิน
โอ้ เลยปิดไว้
ครับเอาหินปิดไว้
อันนี้ก็ปิดไว้เฉยๆเนาะพี่
ครับตอนนี้ก็ยังเป็นรูอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อ
ก็ยังเป็นรูอยู่
อ๋อครับแต่หินเนี่ย
ตอน ครับก็เลยมาตั้งเป็นหินไหว้ดนตาตอนนี้ก็เรียกดนตาธมอดนตาธมอ
ตาทมออ๋อ
ครับ
ครับหินก็สวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชม สวยงามมากเลยหินตอนนี้นะครับ สาธุสาธุเด้อคุณผู้ชมที่เข้ามาชม กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับกว่าจะมาถึงที่นี่นะครับก็ ลำบากมากนะครับ กว่าจะผ่านตรงนี้มาได้เนาะ
ครับ
สาธุสาธุเดี๋ยวเราตามไปดูอีกนะเหลือกี่ที่เนาะเนี่ยเนาะ
ก็ ยังเหลืออีกสองที่ครับตรงนั้นอีกที่หนึ่งแล้วก็มาไหว้ไก่หลวงปู่ตรงนี้ที่หนึ่ง
สองที่
ไก่หลวงปู่ข้างหน้าตรงหน้ากระท่อม
ทางเข้าถ้ำเนาะเข้าถ้ำ
ครับตรงนี้ ทางเข้าถ้ำ
ครับก็เป็น จุดแรกจุดด่านแรกนะพูดไปแล้วเนาะ
ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ทางเข้า
ทางเข้าเลยตรงนี้
ครับอ๋อ ทางเข้าเลยนะครับชมตรงนี้เนาะ ครับผมบอกท่านนะครับก็
ตรงนี้ก็บอกตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่พญานาคเขาอยู่
ปู่พญานาคเนาะอ๋อทางเข้าของปู่พญานาค
ครับ ก็
จะสังเกตต้นกล้วยนะอยู่ตาม
ครับก็
สวยงามมากเลยเนาะ
ครับ ก็ฝันว่ามีองค์ขาวกับองค์ดำเขาออกมาก็เคยมาถามเขาในความฝัน
อ๋อ ครับ
ว่าทำไมเขาต้องออกมาคายพิษเขาก็มาคายพิษอยู่แถวๆเนี้ย ว่าทำไมต้องคายพิษก็บอกว่าถ้าไม่คายไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นสัตว์มีพิษเขาบอกว่าเขาเป็นอันนี้มีพิษเขาต้องคายพิษออก
ออก
ก็ตามความฝันก็จะเห็นพญานาคองค์สีขาวกับองค์สีดำเขาจะเข้าออกในถ้ำนี้
ครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นเมืองของเขาไปเลย
เมืองของเขาไปเลยในถ้ำ
ครับ ในถ้ำข้างในนี่
อืม
ตามความฝัน ที่ว่าเนี่ยก็ฝัน ก็เห็นพญานาคองค์สีขาวกับองค์สีดำเขาจะออกมา ช่วงหน้าถ้ำตรงนี้เขาจะออกมา ในความฝันแล้วก็ข้างในเขาจะเป็นเมืองเขาเข้าออกเขาตลอด
ครับ
ข้างใน
อันนี้พี่แนงเข้าบางอย่างครับตอน หลัง
ที่มาตามสมาธิเลยครับ
ครับได้เข้าไหมนั่งสมาธิ
ยังไม่ได้เข้า
อ๋อ
ยังไม่ได้เข้าเพราะว่าเข้าแต่ก่อนนู้นก่อนเข้าสมาธิเข้าอยู่
เข้าก่อนนู้นอ๋อครับ
ครับแต่นั่นหลังก็ยังไม่ได้เข้าก็ยังมานั่งสมาธิก็ยังนั่งอยู่ บริเวณนี้ครับ ตรงนี้ก็หลายที่อยู่ก็มานั่ง
ตรงนี้ด้วย
ครับตรงนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นด้วย แถวนี้
ตรงนี้ข้างบนเลยตรงนี้
ครับ
ครับ
ก็มานั่งสมาธิ ช่วงที่ว่านี่ก็มานั่งตอนคืนก็มานั่งอยู่นี่แหละเพราะว่า
กลางคืนทางนี้อ๋อ
ครับมันเงียบแต่แถวนี้ถ้า มานั่งสมาธิเราจะเงียบสงบ
สงบดีเนาะ
ครับลมเย็นสบาย
ครับ
ตรงนี้ก็จะนั่งกับลมมันจะเย็นโกรกตลอดตรงนี้ตอนคืน
ครับ
เย็นตรงนี้เย็นสบายมากเลย
อ๋อ
มานั่งก็มันไม่ร้อนก็นั่งอยู่ตรงทางออกถ้ำตรงนั้นที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงกระท่อมของปู่คำแสนฝั่งนู้น
ตรง โอจะนั่งอยู่3ที่ด้วยกัน
ครับสามที่
อ๋อ
สี่ที่เลยนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
ประมาณ3ที่4ที่
ครับอ่ะปลาพี่แดงเหลือสุดท้ายแล้วตรงที่
ประมาณ ครับ ครับเหลือไก่หลวงปู่
ไกลหลวงปู่เพราะว่าเดินหลายรอบเดินจนเหนื่อยแล้วครับพี่แดงจุด
ครับ <laughs> ก็
ธูปยังไม่หมดเลยครับ11ที่ด้วยกันโอ้โหเดินจนเหนื่อยนะครับอ่ะ ไปตามพี่แดงเองครับคุณผู้ชม
ไปอะไรที่อยู่
ตรงนี้คือทางเข้าถ้ำแล้วก็จะมีไก่
ครับไก่หลวงปู่ก็จะเป็น
อ๋อไก่หลวงปู่นะครับ
ไก่หลวงปู่
แล้วก็ชื่อถ้ำด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ เราก็เดินดูทุกที่เลยนะครับทุก นะจะได้เห็นบริบทชัดๆนะครับ
ไก่หลวงปู่โอ้ยเตียนเมียนบานตรงนี้
ปู่คำแสนท่านฝันเห็นพี่นางแล้วก็ได้มาที่นี่ได้หุงข้าว และพี่นางก็บอกว่าหุงข้าว ไม่สุกแล้วปู่นะครับแล้วให้พี่นางหุงให้แต่หุงแล้วก็เทหลายรอบ นะครับได้หุงข้าวที่นี่นะครับ ท่านก็บอกว่าเดี๋ยว จะมาปฏิบัติที่นี่ด้วยนะครับ อ่ะนี่
แม่นเหมือนเลขสะพานก็
อ่ะพี่แดง